สาม ซีรีส์ค่ะซึ่งนะคะสิ้นปีก็จะมีการตั้งเป้าค่ะ
ค่ะ
ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้า
กันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าภาพรวมตลาดของจอมอนิเตอร์ที่ผ่านมานะคะ แอล จี อยู่เป็นอันดับที่สองค่ะในตลาด โดยมีสัดส่วนแบ่งอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดจำหน่ายโดยรวมในตลาดนะคะ
ค่ะ
และปีที่ผ่านมาก็ถึง แปดแสนหกหมื่น เครื่องกันเลยทีเดียวค่ะ ลดลงจากปีก่อนนะคะ ที่มียอดจำหน่ายโดยเฉลี่ยอยู่อยู่ที่ หนึ่ง ล้านเครื่องค่ะ ซึ่งปัจจัยหลักในตลาดแท็บเล็ตถือว่าได้มีก็แท็บเล็ตได้เข้ามาศึกษาของเกี่ยวกับระบบ
จัด อือฮึ รัฐบาลใช่ไหมที่ออกมาช่วยเด็กด้วย
ค่ะใช่ ค่ะ แล้วทำให้การซื้อของจอมอนิเตอร์ในตลาดการศึกษานี้ก็หายไปค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อืมค่ะ เพราะว่าแล้วก็อันนั้นนะคะในส่วนของตรงนี้ก็คือ หลังจากนี้เนี่ย
อืม
ทางผู้บริหารเนี่ยก็ยังเชื่อว่านะคะมูลค่าเฉลี่ยต่อเครื่องแม้ว่าจะมียอดขายลดลงอยู่ที่ประมาณ แปดแสนหกหมื่น เครื่องค่ะ แต่มูลค่าเฉลี่ยต่อเครื่องเนี่ยจะมีมูลค่าที่สูงสูงขึ้นค่ะ
ค่ะ
จากนะคะแนวโน้มจอมอนิเตอร์นะคะที่คุณภาพดีค่ะ หรือว่าที่มันเป็นจอขนาดใหญ่นะคะ ราคาเดิมนะคะที่เฉลี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็จะในปีนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะในตลาดเนี้ยอัตราที่ยอดจำหน่ายจะคงที่ในอีก
ค่ะ คงที่
สี่ ปีนะคะ
ค่ะอือฮึ
ค่ะ และสำหรับกลยุทธ์ของ แอล จี ในปีนี้เพื่อให้ศึกษาถึงเป้าหมายจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณวิรัตจากท่านวานนท์ผู้จัดการกลุ่มผลิตภัณฑ์ ไอ ที บริษัท แอล จี Electronics ประเทศไทยจำกัดกันค่ะ บริษัท แอล จี Electronics ประเทศไทยจำกัด ได้ตอกย้ำความเป็นผู้นำและนวัตกรรมเทคโนโลยีจอมอนิเตอร์ จึงได้เปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์จอมอนิเตอร์รุ่นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ เพื่อมุ่งเน้นตอบสนองการใช้งานด้านกราฟิกและความบันเทิงอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยนวัตกรรมจอมอนิเตอร์ขนาด ยี่สิบเก้า นิ้ว พร้อมตั้งเป้าปีนี้เพิ่มส่วนแบ่งการตลาดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดย แอล จี ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยสร้างความสุขให้กับชีวิตผู้บริโภคชาวไทย ผ่านทางนวัตกรรมที่ล้ำสมัย โดยกลุ่มผลิตภัณฑ์จอมอนิเตอร์ของ แอล จี มุ่งเน้นนวัตกรรมและฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบสนองผู้ใช้งานอย่างตรงตามความต้องการที่สุด ซึ่งในปีนี้ แอล จี ได้เตรียมผลิตภัณฑ์จอมอนิเตอร์รุ่นใหม่ทั้งหมด หก ซีรีส์ รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด รุ่น โดยมีไฮไลท์ด้วยกัน สาม ซีรีส์ที่ออกแบบเพื่อรองรับการใช้งานแบบมัลติทาสกิ้งด้านกราฟิกดีไซน์พร้อมความบันเทิงที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว และยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ พร้อมรองรับการใช้งานระบบ Windows แปด อีกด้วย
บริษัท แอล จี Electronics นะครับวันนี้ได้มีการนำเสนอจอภาพสำหรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ครับเป็นจอภาพแบบ ไอ พี เอส ซึ่งเราประกาศเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีของจอภาพในปัจจุบันนะครับซึ่งถือว่าจอภาพ ไอ พี เอส ของ แอล จี เป็นผู้นำในตลาดอย่างแท้จริงนะครับและในวันนี้เรามีสินค้าที่เปิดตัวมากถึง สิบเจ็ด รุ่นนะครับจาก หก ซีรีส์แต่ว่าจะมี สาม รุ่นที่เป็นรุ่นพระเอกของเรา สาม ตัวนะครับโดยรุ่นแรกที่เราจะเปิดตัวก็คือว่าเป็นรุ่น Ultra Wide Monitor จอภาพที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับเป็นจอ Ultra Wide ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ตัวนี้มีคุณสมบัติในเรื่องของการแสดงภาพที่เป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า หมายถึงว่าภาพเนี่ยคอนเทนต์ของจอภาพจะเป็นคอนเทนต์เดียวกับที่ แสดงอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับท่านผู้ชมจะ ที่ที่ชมภาพยนตร์อยู่ที่บ้านเนี่ยโดยใช้คอนเทนต์ โรงภาพยนตร์มาดูกับจอภาพในบ้านท่านท่านอาจจะเกิด เห็นภาพที่เป็นไม่เต็มจอคือมีขอบดำบนและล่าง แต่สำหรับจอภาพตัวนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เป็นคอนเทนต์ที่โรงภาพยนตร์ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ด้วยคุณสมบัติของตัวจอภาพ ขนาด wide screen ยี่สิบเก้า นิ้ว ratio ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ตัวจอนี้ยังสามารถทำการ split หน้าจอออกเป็นสี่หน้าจอและทำงานพร้อมๆกันได้เราเรียกว่า multitasking รวมถึง คนที่ใช้งาน Excel เป็นหลักนะครับน่าจะชอบมอนิเตอร์ตัวนี้เนื่องจากว่าจอภาพตัวนี้สามารถแสดงคอลัมน์ของ Excel ได้มากถึงเกือบ สี่สิบ คอลัมน์ด้วยกัน นอกเหนือจากนี้จอภาพตัวนี้ยังสามารถ เชื่อมต่ออุปกรณ์ สอง ชิ้นได้พร้อมกันหรือเราที่เรียกหรือที่เราเรียกว่า Dual Link Up นะครับสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเล่น Blu-ray เครื่องคอมพิวเตอร์ได้พร้อมกันนะครับความสามารถของตัวจอภาพตัวนี้อยู่ในจอ Ultra Wide Monitor ของเราพร้อมกันนี้เรายังมีเปิดตัวมอนิเตอร์อีกสองรุ่นหลักของเรานะครับเป็นรุ่น Color Prime Monitor จอภาพตัวนี้จะเหมาะสำหรับรุ่น สำหรับผู้ใช้งานในกลุ่มของ Graphic User เนื่องจากว่าจอภาพมีความละเอียดของ จอภาพสูงมากนะครับคืออยู่ที่ระดับ ดับเบิลยู คิว เอช ดี สูงกว่า เอช ดี ถึง สี่ เท่าและสูงกว่า Full เอช ดี นะครับความละเอียดของมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับถือว่าเป็นความละเอียดที่มากที่สุดในตลาดขณะนี้และตัวสุดท้ายครับด้วยความสามารถของระบบปฏิบัติการ Windows แปด ณ วันนี้ แอล จี เราได้เปิดตัวจอภาพอีกหนึ่งรุ่นคือจอภาพ Touch สิบ Monitor ซึ่งจอภาพตัวนี้มีคุณสมบัติในเรื่องของการรองรับการใช้งานระบบสัมผัส คือสาสามารถสัมผัสได้ทั้ง สิบ นิ้ว ตัวนี้เหมาะกับทั้งในเรื่องของ Entertainment คือความบันเทิง ไม่ว่าคุณจะใช้ชมภาพยนตร์เล่นเกม หรือ Education สามารถใช้แทนสื่อการเรียน หลาย ๆ ท่านอาจจะทุกวันนี้อาจจะใช้แท็บเล็ตขนาด เจ็ด นิ้วหรือ สิบ นิ้วเป็นสื่อการเรียนสำหรับเด็ก ๆ ที่บ้าน จะดีกว่าไหมถ้าเปลี่ยนจอมอนิเตอร์ ยี่สิบสาม นิ้ว เปลี่ยนเป็นสื่อการเรียนให้กับเด็กๆแทนนะครับ และนี่คือ สาม ตัวของ แอล จี วันนี้นะครับ Ultra Wide Monitor Color Prime และ Touch สิบ แอล จี เราตั้งเป้าว่าเราจะขอเพิ่ม Market Share ในปีนี้นะครับ จากเดิมปีที่แล้วเราอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เราจะขอเพิ่มเป้าเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยหลักๆแล้วเป้าหมายของเราคือการเพิ่มเพิ่มสินค้าในส่วนของหมวด Middle to High End โดยเรามี ไอ พี เอส เป็นแกนนำเป็นตัวนำในในส่วนของตลาดตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่เป็นอันดับสองของตลาด แต่ว่าถ้าในเรื่องของเทคโนโลยีเราเป็นอันดับหนึ่ง เนื่องจากว่าเราเปิดเป็นแบรนด์แรกที่เปิดตัวจอ ไอ พี เอส มากที่สุดในตลาดขณะนี้ครับ มูลค่าของตลาดรวมคิดเป็นอขอพูดเป็นเรื่องของ unit แล้วกันนะครับ ประมาณ แปดแสนหกหมื่น เครื่องในปีนี้ครับ ส่วนของจอคอมพิวเตอร์ Stand Alone นะครับ ในปีนี้ แอล จี เราตั้งเป้าไว้ที่ สองแสนสองหมื่น เครื่อง ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Market Share ครับ อยู่ประมาณ ค่อนข้างพอสมควรครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ไม่ได้โฟกัสไปที่ในเรื่องของตัวเลข Market Share แต่เราโฟกัสไปที่เรื่องของ Leader ในเรื่องของเทคโนโลยีครับ ถ้ามองว่าแท็บเล็ตมาแทน พี ซี ผมมองว่าแท็บเล็ตเป็นกลุ่มตลาดหนึ่งครับ เป็นเรื่องของ Mobility ตรงนั้นน่าจะมาทดแทนในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กมากกว่านะครับ ในตลาดของ พี ซี ทุกวันนี้ตลาดของ พี ซี อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะคงที่แล้วนะครับ ในตลาดปัจจุบัน การใช้งานของ พี ซี แตกต่างกับแท็บเล็ตเนื่องจากว่าการใช้งานที่หลากหลายของ พี ซี มันมีมากกว่าด้วยเรื่องของ performance นอกเหนือจากนั้นระบบปฏิบัติการต่างๆ ที่ออกมาสู่ตลาดในปัจจุบัน ผมยกตัวอย่างอย่าง Windows แปด นะครับ Windows แปด ระบบปฏิบัติการนี้ สามารถใช้ได้ทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และที่สำคัญครับ มันจะเป็นตัวจุดประกายการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ พี ซี เนื่องจากว่าผู้ใช้สามารถใช้งานระบบ ปฏิบัติการ Windows แปด พร้อมกับระบบทัชสกรีนได้อีกด้วย การมองเป้าหมายในอนาคตของเราคือว่าตอนนี้เราคาดการณ์ว่าตลาดเนี่ยจะอยู่ในระดับนี้ไปอีก สาม ปีข้างหน้า นั่นถือนั่นคือตลาดอยู่ในสภาพที่คงที่แล้วนะครับ ตลาด พี ซี จะไม่เพิ่มขึ้นหรือไม่ลดลงกว่านี้ หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็คง เพิ่มขึ้นหรือลดลงไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาด พี ซี เนี่ยมันมีปัจจัยอยู่หลาย ๆ ส่วนนะครับ อย่างส่วนแรกคือในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมนะครับ อย่างเช่นถ้าเศรษฐกิจดีมันจะเกิดการลงทุนเกิดขึ้นในภาคอุตสาหกรรม การขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมแน่นอนครับ มันขยายทุกส่วนรวมถึงในส่วนของ พี ซี ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของ สภาพการเมืองนะครับ ปัจจุบันสภาพการเมืองบ้านเราค่อนข้างจะคงที่นะครับ ส่งผลให้การลงทุน เพิ่มสูงขึ้น และอีกอย่างหนึ่งครับในช่วงนี้ เรามองว่าสภาพรวมของเศรษฐกิจของ สภาพรวมตลาดของ ไอ ที จะมีตลาดที่เติบโตขึ้น เนื่องจากว่าค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นนะครับ จากต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้ค่าเงินบาทของประเทศไทยเราแข็งขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันส่งผลโดยตรงต่อสินค้าที่นำเข้า เนื่องจากว่าสินค้านำเข้าเนี่ย เรานำเข้าโดยคำนวณต้นทุนจาก exchange rate นะครับ โดยอัตราแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้น หกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่า กลุ่มผู้บริโภคสามารถจะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้คือซื้อสินค้าได้ในราคาที่ถูกลงครับ ตลาดล่างยังเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดครับ เป็นเรื่องของ volume แต่ในปีนี้ แอล จี เราตั้งเป้าว่าเราจะขอเพิ่มสัดส่วนในการขายของตลาดกลางถึงบนนะครับ middle to high end เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง ใน สาม จากปีที่แล้วที่เราอยู่ หนึ่ง ใน สี่ ก็คือปีที่แล้วเราอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เราจะขอเพิ่มเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยตัวหลักของเรายังคงเป็น ไอ พี เอส Monitor อยู่ครับ คงที่ครับผม อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คืออัตราการเติบโตในส่วนของตลาดทั้งหมด ปีนี้ ปีนี้เราตั้งเป้าเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแง่ของจำนวนยูนิตก็คือโตขึ้นจากปีที่แล้วคือ สองแสน เครื่อง ปีนี้เราตั้ง target ไว้ สองแสนสองหมื่น เครื่องครับ จะเน้นย้ำไปที่ในส่วนของ ในจุดแรกคือเรื่องของ Product นะครับ Product เรามี Product ที่เป็น leader เทคโนโลยีอยู่แล้วในเรื่องของ ไอ พี เอส นะครับ จุดประการที่สองคือในแง่ของช่องทางการจัดจำหน่ายครับ หลังจากที่เราไปลองดู สิ่งที่เราขายอยู่เมื่อสองปีสองปีที่แล้ว ปรากฏว่าเราจำหน่ายมอนิเตอร์ไปกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนี้เราจะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายไปที่ตลาดต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้น เราจะขอเพิ่มสัดส่วนของการขายตลาดต่างจังหวัดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกรุงเทพ เจ็ดสิบ แล้วก็ต่างจังหวัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเราได้เตรียมงบประมาณการตลาดไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ในด้านของการทำ loyalty program การทำโปรโมชั่นสำหรับพื้นที่ต่างๆ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันออกไป รวมถึงการ display หน้าร้านด้วยนะครับ ถ้าเรามองว่า no display no sale ปีนี้เราเตรียมว่าเราต้องการทำ display หน้าร้านให้สวยงามเพื่อช่วยในการขาย นอกจากนั้นเรายังมีทีม merchandiser ในแต่ละภาค ซึ่งจะออกไปดูหน้าร้าน แล้วก็ตกแต่งหน้าร้าน รวมถึงรับฟังปัญหาของหน้าร้านแต่ละหน้าร้านนะครับ โดยเราเชื่อว่าถ้าเรา ทำโปรแกรมลักษณะนี้ออกไปนะครับ มีการ support dealer ในต่างจังหวัด เราจะสามารถเพิ่มสัดส่วนในการขายของต่างจังหวัดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ dealer ปัจจุบันเรามีประมาณ สี่ร้อย รายครับผม ถ้าเรา เพิ่มสัดส่วนในการขายของต่างจังหวัด เราเชื่อว่าต่างจังหวัดเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มได้อีก สามร้อย รายเป็นอย่างต่ำนะครับ เป็น เจ็ดร้อย รายครับ ส่วนมากช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานะครับ เกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นร้าน dealer ที่เป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ครับผม โดยปกติแล้วเราจำหน่ายสินค้าโดยผ่าน distributor นะครับ เป็นช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็ distributor จำหน่ายให้กับทาง dealer อีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งทอดหนึ่ง
ค่ะก็เรียกได้ว่าถึงแม้ตลาดโดยรวมของจะลดลงแต่ตลาดปีนี้นะคะก็หวังว่าจะคงจะโตขึ้นอีกนะคะ
ค่ะเพราะว่านะคะเนื่องจากในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจเนื้อหอมกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่านะคะมีนักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยต่างก็เข้ามาลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะในตอนนี้ส่งผลให้ในด้านของอุตสาหกรรมเนี่ยเริ่มมีการขยายตัวขึ้นนะคะแล้วก็ในด้านของทางการเมืองบ้านเราเนี่ยก็มีความเสถียรภาพขึ้นก็ยังสามารถสร้างความเชื่อมั่นนะคะในการลงทุนแก่นักลงทุนได้ด้วยค่ะแล้วก็ในด้านของค่าเงินบาทเองนะคะที่แข็ง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยกระตุ้นนะคะในด้านของผู้บริโภคค่ะให้มีการซื้อสินค้าที่ถูกลงค่ะเพราะว่าในส่วนของอาสินค้าต่างๆที่มีการผลิตในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มันไม่ต้อง
ค่ะ
อ่ามันก็หมุนเวียนกันอยู่แล้วแล้วก็ในด้านของการที่ ซื้อสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยค่าเงินที่ถูกลงมันก็สามารถให้เราซื้อสินค้าได้ถูกลงด้วยนะคะแล้วก็ในในด้านของอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่มีจากเดิมเนี่ยมีการใช้จอมอนิเตอร์นะคะ
ค่ะ
ในรูปแบบของ ซี อาร์ ที ค่ะตอนนี้ก็มีเริ่มมีอัตราที่เปลี่ยนไปค่ะก็หันมาใช้ในส่วนของ ไอ พี เอส นะคะและมีในด้านของช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าจอมอนิเตอร์เนี่ย
ค่ะ
พวกนี้ก็มีการขยายตัวออกสู่ต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ และนี่ถือเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของค่าย แอล จี Electronics กันนะคะ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนช่วงหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบริษัทอะไรนั้นต้องติดตามชมค่ะ ช่วงนี้พักครู่เดียวค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Milky Way International แข็งแกร่งทุบสถิติ หนึ่งพัน ล้าน ภายใต้การบริหารคุณสุมิตรในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี บี วัน ดึงดาราร่วม ทุ่มทีวี หนึ่งร้อย ล้าน ยกแบรนด์พรีเมียม เทเวศกลืนเลือด ยื่นอุทธรณ์ เดินหน้าชนเซ็นทรัลเวิลด์ ขายตรงปรับกลยุทธ์รับพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน เดินหน้าเปิดช็อปคลุมทุกพื้นที่ทั้งในนอกประเทศ มิลกี้เวย์ไตรมาสสองโหมโรงธุรกิจใหม่ ปรับภาพลักษณ์แบรนด์มุ่งสู่ตลาดสากล เกาะกระแสสมุนไพรในยุค เอ อี ซี ผู้ประกอบการเตรียมบุกนอกเชื่อสินค้าไทยบูม สมรภูมิตลาด สามจี รบขั้นแตกหัก แพ็กเกจเน็ตมาแรงแซง Voice เซเรบอสลุคาดเดินหมากรอบทิศ อัดแคมเปญหนักทั้งซุปไก่สกัดรังนก
หนังสือพิมพ์